กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามการอบรม หลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ สอง หรือ Aesthetic Top Art รุ่นที่ สอง นั่นเองนะคะ เราได้รับทราบข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวเกี่ยวกับเครื่องประดับของบูการีที่เป็นเครื่องประดับที่มีความหรูหราอย่างมากในขณะเดียวกันทั้งการออกแบบและการผลิตก็เป็นไปอย่างปราณีตมีเอกลักษณ์ ทุกวันนี้เนี่ยมีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นมากทีเดียว สืบเนื่องจากเป็นที่ชื่นชอบและที่หลงไหลของผู้ที่เป็นนักสะสม และชื่นชอบผลงานศิลปะของบูการีนะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะลงทุนในเครื่องประดับของบูการีได้ แต่จะลงทุนแบบไหนให้ได้ผลดีที่สุด มีข้อมูลมาแนะนำค่ะ
คุณอารีรัตน์กฤษณสมิทผู้จัดการผลิตภัณฑ์ชั้นสูง แบรนด์บูการีและคุณมาร์คทวิน brand name inventor ชั้นนำผู้ที่มีความรักและหลงใหลเครื่องประดับอัญมณีชั้นสูงบูการีแบรนด์ที่มีชื่อเสียงของชนชั้นสูงในอิตาลีได้ร่วมกันเล่าประสบการณ์และความต้องการของตลาดอัญมณีบูการีให้คณาจารย์ผู้บริหารหลักสูตรและผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือ Aesthetic Top Art รุ่นที่สองโดยกล่าวว่าในปีหน้าจะครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีของแบรนด์บูการีเครื่องประดับรูปงูอัญมณีเครื่องรางเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาการเกิดใหม่และความมีชีวิตชีวาผ่านการสร้างสรรค์อย่างสวยงามและล้ำค่าเหนือกาลเวลาโดยนักแสดงคนแรกที่สวมใส่ก็คืออลิซาเบธ เทเลอร์ซึ่งสั่งทำกำไลใส่ในเรื่องคลีโอพัตราส่วนคุณมาร์คทวินเริ่มใส่ในปี สองพันสิบเจ็ด เวลานั้นซื้อมาในราคา สิบห้า ล้านบาทแต่ตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสนบาทตามความต้องการของตลาด นอกจากนี้ยังมี brand ambassador ที่บ่งบอกถึง character และทำให้มูลค่าสูงขึ้นเช่นเครื่องประดับที่เซนดายานักแสดงและนักร้องชาวอเมริกันสวมใส่มีราคาสูงถึง สองร้อย ล้านบาทส่วนที่ลิซ่าแบล็คพิงค์สวมใส่มีเพียงเส้นเดียวเท่านั้นราคา สิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบหก ล้านบาทแล้ว เครื่องประดับอัญมณีและหินสีของบูการีแต่ละชิ้นต้องเป็นไปตามมาตรฐานแต่ละชิ้นจะมีความแตกต่างกันถ้าหากชอบชิ้นไหนต้องตัดสินใจซื้อเก็บไว้ทันทีเพราะจะเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวและในช่วงสองปีมานี้เครื่องประดับที่ขายดีอยู่ที่ราคา หนึ่ง ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบแปด ล้านบาท อัญมณีที่เป็นสีเช่น Blue Sapphire Color Gemstone มีคุณค่ามากเพราะหากเหมืองปิดแล้วจะปิดเลยที่ดีที่สุดคือที่แคชเมียร์แต่ขณะนี้ไม่มีแล้วส่วนรูบี้เม็ดสีแดงน้ำหนัก ห้า กะรัตราคาสูงถึง สองร้อย ล้านถึง สามร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว เครื่องประดับนาฬิกาออกแบบเป็นหัวของงู อันนี้ก็เป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบบูการี ซึ่งเป็นใบหน้าของงูที่ออกแบบอย่างแตกต่างกันไปตามยุคสมัย นอกจากนี้ก็มีการนำเหรียญโมเน่ ซึ่งมีอายุกว่า สามพัน ปีมาทำเป็นนาฬิกาชิ้นโปรโมทไปทั่วโลก สำหรับงานทุกชิ้นของบูการีจะมีแผนกซื้อกลับเพื่อเป็นโนว์ฮาวงานแฮนด์เมดทุกชิ้น ดังนั้นจึงเหมาะมากสำหรับการลงทุน เนื่องจากแบรนด์จะถูกขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ โดยในเมืองไทยจะมียอดซื้อบูการีประมาณอันดับ สี่ ของโลก หลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ Aesthetic Top Art ถือเป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือกันของสมาคมสุนทรียศาสตร์และศิลป์กับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงองค์ความรู้จากศักยภาพของสองสถาบัน มุ่งสร้างความเข้าใจเชิงลึก ด้านสุนทรียศาสตร์และศิลป์ที่สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคม โดยมีผู้บริหารระดับสูงจากภาครัฐ เอกชน และนักวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน
เรายังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายจากหลักสูตร Aesthetic Top Art สุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่สอง มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ